โครงการชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัตวิถี เป็นโครงการหนึ่งที่รัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณเกือบ 10,000 ล้านบาท ในปีงบประมาณ 2561 ให้ทุกจังหวัด เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจชุมชน เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนทั่วประเทศ โดยกรมการพัฒนาชุมชน เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ทั้งนี้กิจกรรมในโครงการสามารถสร้างผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง ทำให้เกิดการลงทุนใหม่ๆ ซึ่งผู้ร่วมโครงการและประชาชนทั่วไปในชุมชน มีช่องทางการสร้างอาชีพและรายได้จากการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นในชุมชนได้ จังหวัดแพร่มีชุมชนท่องเที่ยวโอทอปนวัตวิถีดังต่อไปนี้
ชุมชนบ้านนาคูหา กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน วัดนาคูหา พระพุทธรูปพระเจ้าทันใจขนาดใหญ่ วัดธาตุพระอินทร์แขวน น้ำตกแม่แคม ถ้ำน้อย ถ้ำหลาง ผาสิงห์ แหล่งเรียนรู้ในชุมชน เช่น การเก็บเตาที่บ่อเตา เที่ยวชมสวนชาเมี่ยง ชมการนวดชาเมี่ยง ดูสวนฮ่อม ต้นฮ่อม สาธิตการทำผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ กลุ่มแปรรูปอาหาร สาธิตการทำข้าวเกรียบเตา สาธิตการทำถั่วลิสงคั่วทราย และโฮมสเตย์ สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน เตาสด ข้าวเกรียบเตา กะละแมเตา ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากไม้ไผ่ ถั่วลิสงลายเสือ กาแฟออร์แกนิกนาคูหา ชานาคูหา และไม้กวาดนาคูหา ชุมชนบ้านนาตอง กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน วัดนาตอง ถ้ำพระ พิพิธภัณฑ์บ้านนาตอง ชมโครงการกระดูกมนุษย์โบราณ ล่องแพชมลำน้ำแม่ก๋อนหรือขุนกรณ์และสะพานไม้ ชมเต่าปูรู ให้อาหารเต่าปูรูเต่าหายากใกล้สูญพันธุ์ ชมหมอกางเต็นท์ที่หน่วยจัดการน้ำแม่ก๋อน แหล่งท่องเที่ยวโบราณคดีถ้ำบ้านนาตอง ถ้ำปู่ปันตาหมี ถ้ำพระ เดินเที่ยวชมป่าเมี่ยง การทำกาแฟดริป โฮมสเตย์ สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน กาแฟสด กาแฟดริป ไข่เค็มสมุนไพร สบู่เมี่ยง ชาเมี่ยง ผักปลอดสารพิษ กาแฟคั่วนาตอง ชุมชนบ้านโป่งศรี กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน วัดโป่งศรี ศาลเจ้าบ้าน วังปลา หนานแก้วเครื่องเงิน พิพิธภัณฑ์ของเก่า หนานแก้วโฮมสเตย์ สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน เครื่องเงิน เสื้อม่อฮ่อม ประดิษฐกรรมล้อเกวียนเก่า และบ้านเรือนเก่า ชุมชนบ้านถิ่น กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน วัดถิ่นใน วัดพระธาตุถิ่นแถนหลวง สวนแก้วมังกรที่ใหญ่ที่สุด โรงงานทำแก้วมังกรกรอบแห้ง บ้านจำลองไตลื้อ สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน จักสาน ผ้าซิ่น ผ้าปู น้ำผึ้งไทลื้อ ย่ามไทลื้อ ข้าวแคบ ถั่วเน่าแผ่น แก้วมังกร ผ้าทุ่งซิ่น สไบ ชุมชนล่องฟอง กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน วัดล่องฟอง ชมการตีเหล็กแบบโบราณ ห้วยห้องฟอง สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน จอบ เสียม มีด พร้า เคียว ชมวิธีการตีเหล็ก และการทำผลิตภัณฑ์จากผ้าร่ม เสื้อผ้ามัดย้อม ชุมชนพันเชิง กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน วัดพันเชิง องค์พระธาตุสลีศรีพันเชิง สวนเกษตร วัดพระธาตุช่อแฮ สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน ข้าวแคบ เมี่ยงหวาน หมอน ปลอกหมอน กระเป๋า พวงกุญแจ ผ้าปูโต๊ะ และสมุนไพรแปรรูปหลากหลายอย่าง ชุมชนทุ่งโฮ้ง กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงหัตถกรรม กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหม้อห้อมทุ่งเจริญย้อมสีธรรมชาติ กลุ่มผู้ผลิตผ้าหม้อห้อมบ้านทุ่งโฮ้ง ชมประเพณีกำฟ้าโดยจะไม่ถูกฟ้าผ่าตาย ไหว้สักการะเจ้าชมพู เดินเที่ยวชมเฮือนไทยพวน เที่ยวชมดูงานมัดย้อมผ้าหม้อห้อม ชมการทำผ้าด้นมือ ชมการทอผ้าหม้อห้อมที่หาดูได้ยาก โฮมสเตย์ สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน ผลิตภัณฑ์จากหม้อห้อมแท้ เสื้อหม้อห้อม กางเกงห้อม การทอผ้าหม้อห้อม ห้อม ผ้าด้นมือ ผ้าบาติก กระเป๋าย่าม ผ้าพันคอ พวงกุญแจ ชุมชนไทรย้อย กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน เที่ยววัดไทรย้อย ชมประวัติและถิ่นกำเนิดเสาชิงช้า เยี่ยมชมประวัติถิ่นกำเนิดเสาชิงช้า ชมสวนต้นสักขนาดใหญ่ ศึกษาดูงานสาธิตผลิตภัณฑ์ชุมชน ชมสาธิตการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เยี่ยมชมสินค้าตลาดชุมชนบ้านไทรย้อย เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชน กิจกรรมท่องเที่ยวธรรมชาติห้วยจำ หาอาหารป่าตามฤดูกาล กิจกรรมชมธรรมชาติวัดถ้ำผาตั้ง ปั่นจักรยานชมธรรมชาติ ไหว้พระขอพรวัดถ้ำผาตั้ง และโฮมสเตย์ สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน ผลิตภัณฑ์แปรรูปกลอย ผลิตภัณฑ์ผ้าด้นมือ ผลิตภัณฑ์จักสาน ผลิตภัณฑ์ผักปลอดภัยบ้านไทรย้อย และผลิตภัณฑ์เสาชิงช้าจิ๋ว ชุมชนแม่พวก กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน
วัดแม่พวก สถานีรถไฟแม่พวก สถานีรถไฟประวัติศาสตร์อายุมากกว่า 100 ปี ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านแม่พวก ฝายบ้านแม่พวก ประตูสู่ล้านนา ศูนย์อาหารเตาหลวง บ้านจักรยาน ศาลเจ้าปู่อานง ป้าสว่างโฮมสเตย์
สินค้าโอท็อปหรือสินค้าประจำชุมชน กางเกงย้อมสีใบสักทอง ผ้าคลุมไหล่ย้อมสีใบสักทอง ชุมชนพระหลวง กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน วัดท่าหลวง พระธาตุเนิ้ง วัดที่มีพระธาตุเอียง พิพิธภัณฑ์วัดพระหลวง สินค้าโอท็อปหรือสินค้าประจำชุมชน เฟอร์นิเจอร์ไม้สัก น้ำพริกลาบ แหนม ผ้าทุ่งลายซิ่นแร่ และยาสมุนไพร ชุมชนสูงเม่น กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน พระธาตุเนิ้ง วัดสูงเม่น หอจตุรมุข ศิลปะล้านนา วัดศรีดอก อ่างเก็บน้ำแม่มาน และวัดพระหลวง สินค้าโอท็อปหรือสินค้าประจำชุมชน น้ำพริกลาบ หมูทุบแม่คำน้อย เสื้อคอจีนร่นมือ กระเป๋าผ้าไหม ชุดราตรี ผ้าม่อฮ่อมสีธรรมชาติปักมือ ข้าวกล้อง เสื้อม่อฮ่อมประยุกต์ เครื่องเรือนไหวเก้าอี้พร้อมสูท และหวดซาวข้าว ชุมชนดอนมูล กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน
วัดดอนมูล ย่านการค้าเฟอร์นิเจอร์หัวดง
สินค้าโอท็อปหรือสินค้าประจำชุมชน
ผลิตภัณฑ์ไม้สักและเฟอร์นิเจอร์ ชุมชนบ้านปงท่าข้าม
กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน
สะพานไม้ไผ่บ้านปงท่าข้าม หรือขัวแตะ อ่างเก็บน้ำแม่สาง วัดบ้านปงท่าข้าม และสะพานข้ามแม่น้ำยม
สินค้าโอท็อปหรือสินค้าประจำชุมชน
ข้าวหลาม แคบหมู และผ้ามัดย้อม ชุมชนบ้านแม่จอก
กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน
น้ำพุร้อนแม่จอก สวนเกษตรอินทรีย์ และม่อนแม่จอก
สินค้าโอท็อปหรือสินค้าประจำชุมชน
น้ำพริกน้ำปู น้ำพริกตาแดง ไข่เค็มน้ำแร่แม่จอก ลูกประคบสมุนไพร และสบู่ ชุมชนบ้านปางงุ้น
กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน
วัดปางงุ้น ม่อนสะหล่อน สปาสมุนไพร และอ่างเก็บน้ำแม่อ่าง
สินค้าโอท็อปหรือสินค้าประจำชุมชน
ผลิตภัณฑ์ไม้ผสมเรซิน ผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ กาแฟปางงุ้น สมุนไพรลูกประคบ โคลนสมุนไพร และน้ำพริกตาแดง ชุมชนแม่พุงหลวง
กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน
ศูนย์เรียนรู้น้ำมันงาสกัดเย็น ศูนย์เรียนรู้การทอผ้าและย้อมผ้า และน้ำตกแม่พุงหลวง
สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน
น้ำมันงาสกัดเย็น งาดำอบสมุนไพร น้ำต้มสมุนไพร ผ้าทอกะเหรี่ยงย้อมสีธรรมชาติ ชุดกะเหรี่ยง กระเป๋าย่าม และไม้กวาด
ชุมชนค้างใจ กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน
ต้นไม้พันปี ลำน้ำแม่กงหลวง แหล่งทอผ้ากะเหรี่ยง
สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน เสื้อผ้ากะเหรี่ยง สร้อยคอสร้อยแขนกะเหรี่ยง พวงกุญแจ มะเดือยนวดมือ และที่รองก้นหม้อไม้ไผ่ ชุมชนพระธาตุพะลอ กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน วัดธาตุพะลอ อุทยานลิลิตพะลอ และพิพิธภัณฑ์ลิลิตพะลอ สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน จักสาน ข้าวห่อพะลอ พวงกุญแจ งานปั้น งานแกะสลัก ลูกชิ้นหมู 100% และกระเป๋าผ้า ชุมชนทอดสมาน กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน อ่างเก็บน้ำแม่สอง และผ้าไหมไทย สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน ผักปลอดสารพิษ เครื่องจักสาน ไม้กวาด ดอกจันจากลอตเตอรี่ กระเป๋าสาน กระเป๋าผ้าด้นมือ และพวงกุญแจ ชุมชนดอนชัยสักทอง กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน หอเจ้าเมือง วัดดอนชัย สถานที่ผลิตสุรากลั่นชุมชน และจุดชมวิวทะเลหมอกอุทยานแห่งชาติแม่ยม สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน กล้วยป่า ผลิตภัณฑ์จักสานไม้ไผ่ สบู่น้ำนมข้าว พวงกุญแจ หมูน้ำโจ้ และสุรากลั่นชุมชน ชุมชนป่าแดงใต้ กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน วัดป่าแดงใต้ พระธาตุนาคาปามทอง แหล่งน้ำหนองใหม่ และศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน ผลิตภัณฑ์จักสานทำจากวัสดุเหลือใช้ สินค้าแปรรูปจากปลา ปลาแห้งรมควัน ปลาร้า ถ้วยจากกะลามะพร้าว ยาหม่อง พิมเสนน้ำ และสบู่สมุนไพร ชุมชนดอนทราย กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน วัดพระธาตุศรีดอนคำ ไหว้พระธาตุห้วยอ้อ เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์พระเจ้าพาโต้ พระเจ้าพันองค์ ตีระฆังระเบิด และกราบเจ้าแม่จามเทวี เยี่ยมชมการผลิตการละเล่น เครื่องดนตรีพื้นบ้าน เดินชมบ้านชมเรือน ช้อปปิ้งตลาดร้อยปี เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เฉลิมราชย์ และเยี่ยมชมห้องภาพฉลองศิลป์ สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน มะละกอสามรส พระแกะสลักจากไม้สัก น้ำพริก น้ำอ้อย แก้วน้ำแจกันจากไม้ไผ่ ของใช้ที่ระลึก ย่าม กระเป๋าสะพาย พวงกุญแจ กระเป๋าใส่โทรศัพท์ ไม้กวาดทางมะพร้าว และไม้ถูพื้นจากเศษผ้า ชุมชนไผ่ล้อมพัฒนา กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน วัดไผ่ล้อม ต้นไม้โบราณ พระธาตุห้วยอ้อ วัดศรีดอนคำ ระฆังระเบิด และพระเจ้าพาโต้ สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน ผลิตภัณฑ์ผ้าทอ ผ้าสไบแบบโบราณและประยุกต์ กระเป๋าผ้าด้นมือ และของชำร่วยจากเศษผ้า ชุมชนบ้านม่อน กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน จัดกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยว เรียนรู้ภาษาล้านนา แอ่วเมืองลอง ยองแบบลอง วัดต้าม่อน วัดต้าเวียง สาธิตการทำขนมจีน สาธิตการทำกระติบข้าว ถ้ำผาเจ้า ภูเขาหิน ผาลาย ผาดาด ผาบุง ผาเจ้า และสักการะพระเจ้าแสงหวาย สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน ดอกไม้ประดิษฐ์ กระเป๋าถือ กระเป๋าสตางค์จากผ้าด้นมือ ผ้าซิ่นทอ น้ำพริกลาบ น้ำพริกตาแดง หน่อไม้อัดปี๊บ ตะเกียบอนามัย ไม้เสียบลูกชิ้น กระติบข้าว หมวกสานจากไม้ไผ่ ช้อน ทัพพี กระบวยตักน้ำ กาน้ำชา แก้วจากกะลามะพร้าว ไม้กวาด และสวิงตาข่ายจับปลา ชุมชนบ้านปิน กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน สถานีรถไฟบ้านปิน บ้านเก่า ศาลเจ้า ชุมชนเกษตร อาคารไม้สักโบราณ บ่อครก ลานผ้าทอตีนจก และกาแฟแห่ระเบิด สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน ผ้าทอตีนจก และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าจก ชุมชนแม่จองไฟ กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน อ่างเก็บน้ำห้วยบง ต้นสักขนาดใหญ่ ลำห้วยแม่จองไฟ และศูนย์ศิลปาชีพแม่จองไฟ สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน ผ้าทอกะเหรี่ยง ไม้กวาด ขนมตองก๋ง ชะลอมใส่ดอกไม้ ขนมอั่วไส้ และผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ ชุมชนบ้านเวียงเหนือ กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน วัดเวียงเหนือ อ่างแม่ถาง ม่อนแม่ถาง และวัดพระธาตุภูแจ สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน ผลิตภัณฑ์จักสานเส้นพลาสติก ขนมทองม้วน ทองม้วนสด เปลนอนเศษผ้า ผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าว ที่รองแก้วจากเศษผ้า ที่รองครก พรมเช็ดเท้า และน้ำพริกลาบ ชุมชนผาหมู กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน
วัดผาหมู ถ้ำผานางคอย ชมการแสดงฟ้อนแอ่วร้องกวาง ฐานเรียนรู้และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ชุมชน เที่ยวชมสวนสมุนไพร สวนเกษตรพอเพียง และชมสาธิตการนวดโบราณด้วยสมุนไพร
สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน
แหนมหมู ไข่เค็มใบเตย น้ำพริกตาแดง แคบหมู พวงกุญแจ ไม้กวาดดอกหญ้า จักสานไม้ไผ่โมบาย ผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าว ผลิตภัณฑ์แปรรูปเห็ด และหมูกระจก
ชุมชนทุ่งศรี
กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน
วัดทุ่งศรี สปาไส้เดือน บ้านดอกไม้ประดิษฐ์ แปลงปลูกเมลอน การต้มยาสมุนไพร การทำพานบายศรี และบ้านสมุนไพร
สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน
ผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าว ยาสีฟันสมุนไพรใบพลู ผลิตภัณฑ์รีไซเคิลจากกล่องนม และการทำตุง
ชุมชนบุญแจ่ม
กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน
วัดบุญแจ่ม สะพานสลิงเก่าแก่ อ่างเก็บน้ำแม่คำปอง ล่องเรือชมอ่างแม่คำปอง ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ประมงชุมชน สาธิตวิธีการทำข้าวแคบ และบ้านสวนสมุนไพร
สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน
ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลา กล้วยกวน ผ้ารองครกและเขียง ชุมชนริมยม
กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน
วัดบ้านทุ่งแค้ว แหล่งน้ำริมยม การนวดสมุนไพร สวนคนสู้ชีวิต สวนเศรษฐกิจพอเพียง งานฝีมือจากผักตบชวา และสาธิตการทำลูกประคบสมุนไพร
สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน
การแปรรูปสมุนไพร ชาชงดื่มสมุนไพร สบู่สมุนไพร แชมพูสมุนไพร ยานวดสมุนไพร และลูกประคบสมุนไพร ชุมชนวังหลวง
กิจกรรมและแหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชน
วัดวังหลวง คำแสนแกลเลอรี่ บ้านแกะสลัก โรงหล่อ เจ้าพ่อพญาแก้ว ศูนย์การเรียนรู้การแปรรูปอาหารจากธัญพืช พืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ และสะพานไม้ขัวแตะ
สินค้าโอทอปหรือสินค้าประจำชุมชน
แยมผลไม้ น้ำดื่มสมุนไพร มะขามแก้ว กล้วยตากอบน้ำผึ้ง น้ำพริกตาแดง น้ำพริกน้ำย้อย ข้าวเกรียบ น้ำพริกลาบ กระยาสารท มะละกอเชื่อมอบแห้ง ผลิตภัณฑ์อาหารที่ผลิตจากธัญพืชต่างๆ ผลไม้ต่างๆอบแห้ง และโต๊ะวางของจากยางรถยนต์